โอ้ย โอ้ย นี่พวกมึงมาเยี่ยมกูหรือมาละลานกูเนี่ยเสียงนาฬิกาปลุกดังชิบหายเลยอีดอก
ผู้อยู่ในชุดคนไข้มีชื่อว่าเจมส์ครับเป็นหัวหน้าของกลุ่ม Looks Again อันประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งห้าคน
โอ๊ยก็ต้องมาละลานอยู่แล้วป่ะ
พีคหญิงสาวหนึ่งเดียวของกลุ่มเห็นงานเป็นลมเห็นผู้ชายคุยกันก็จิ้นวาย
อีดีมมึงตื่นดิปิดเสียงนาฬิกาปลุกด้วย
เสียงดัง ขอโทษขอโทษขอโทษ
สมาชิกคนต่อมาคือดีมความหน้าตาดีที่มีหรือจะสู้ความอ้องที่สะสมมาตลอดชีวิต
เบาๆหน่อยครับเพื่อนนี่มาโรงพยาบาลนะครับ
เฮงผู้แสนสุภาพคำหยาบนี้ไม่เคยไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียวแถมยังพูดน้อยอีกด้วย เอออันที่จริงไม่รู้ว่ามันพูดน้อยหรือว่าแย่งเพื่อนในกลุ่มพูดไม่ทันนะนะ
เงียบๆไปเลยพวกมึงอ่ะ เนี่ยกูป่วยอยู่แท้ๆกูก็ต้องลุกขึ้นมาไฟกับพวกมึงจนกูลืมไปแล้วเนี่ยว่ากูป่วยจริงหรือเปล่า
หรือว่ามึงหลอกหมอว่าป่วยวะ
จริงมึงตอนเนี้ยมึงดูแข็งแรงกว่ากูอีก
โอ้ยก็ให้ดีนะเขาไม่เอาอาหารที่ซื้อตั้งแต่วีคที่แล้วมาแช่
ใจเย็นๆก่อนครับเพื่อนเจมส์
กินแล้วโอเคเนี่ยกูก็
ยิ่งขาดน้ำอยู่
เอาแล้วอีเติ้ลไปไหนอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันขอแวะซื้อของก่อนอะ
มันไปไหนวะเนี่ย
โอ้ยมึงก็ดูมันดีๆด้วยแล้วกันตัวมันยิ่งเท่าหมาอยู่เดี๋ยวโดนเทศบาลจับไปอีกอีดอก
นั้นเดี๋ยวเฮงโทรตามเองครับ
เออเออ แล้วนี่ก็คือกูก็ไม่ต้องนอนเนาะอืมเลิศ
ก็เพื่อนมาเยี่ยม
อืม
สงสัยคนไข้เตียงนั้นจะเข้ามาตอนที่เราหลับละมั้ง น่าจะเพื่อนมาเยี่ยมเยอะซะด้วย
มาละอีดอกแค่นี้ก็ต้องโทรตามแวะซื้อยาอมอยู่และนี่โจ๊ก
เติ้ลสมาชิกแสบซ่าคนสุดท้ายผู้มีความเผ็ดแซ่บไม่เป็นสองรองใครโดยเฉพาะปากที่จัดว่าดีมาก
เลิศตึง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  วันนี้ข้อเสนอเมนูโจ๊กหมูค่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนเนอะร้อน
โทรโทรเอาวางก่อนละกัน
พวกมึงได้ยินเหมือนกูป่ะ
แต่แต่นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะครับไม่น่าจะมี
เฮ้ย เอางี้ เราต้องพิสูจน์ พีค กูเลือกมึง
ทำไมต้อง มันกลัว
เอาแล้วมึงจะให้เฮงอ่ะ ที่น่ารักน่ารักแบบเนี้ยไปพิสูจน์ได้ไงอ่ะไปมึงแหละ
กูไม่ไปกูกลัว
โอ๊ยอ่ะปล่อยกูไปเอง
ไหนบอกไปเก็บเสื้อผ้าไง แล้วถุงโจ๊กมาไง
เรายังไม่ได้กลับห้องเลยอะ เห็นโจ๊กขายอยู่หน้าโรงพยาบาลอะดูน่ากิน เลยซื้อมาให้เดี่ยวกินก่อน
ที่จริงเรากินข้าวโรงพยาบาลก็ได้เนี่ย ไม่เห็นต้องซื้อเลย
เราคิดว่าอันนี้อร่อยกว่า แต่ เดี๋ยวไม่กินก็ได้นะ เดี๋ยวเรากินเองอะ
อืม ตัวก็โต หัวก็ยังไม่ล้าน ขี้น้อยใจจังอะ อืม ที่ซื้อมาให้ เพราะเป็นห่วงเราอะดิ
ก็ต้องเป็นห่วงไหมล่ะ หรือไม่อยากให้เป็นห่วงอ่ะ
อยากสิ ใครจะไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วงล่ะ
มึงกูว่ามันต้องมี something อะไรแน่
ๆจริงจากซีรีส์ผีสู่ซีรีส์รัก
มึงแต่กูอะเล็งคนชื่อมิกไว้อะตั้งแต่ร้านโจ๊กแล้วนะ
มึงนี่มโนเก่งเนาะกูอยากจะรู้จังเลยมึงอยู่ในกรุงเทพมาได้ยังไงเนี่ย
ทำไมอะครับเฮงรักกรุงเทพอยู่เมืองเดชจริตทำให้ชีวิตเฮงฟอม
โอ้โหปอบมากอีปอบ
เฮ้ย แต่กูว่าพวกเราอย่ามัวเดากันเลยดีกว่าเราต้องพิสูจน์อะ
จริงพิสูจน์
ใช่กูอะก็ไม่อยากเป็นมือที่สามของใคร
เออไปพิสูจน์
แล้ว นี่ทำไมซื้อมาถุงเดียวอะ มิกไม่กินหรอ
เรายังไม่หิวอ่ะ นี่กะรีบซื้อมาให้เดี่ยวกินก่อนอ่ะ แล้วรีบกลับไปเอาเสื้อผ้าที่หออ่ะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรหรอ
ลืมจริงดิ ก็เรื่องที่เราเหมือนกับมิกไง
เราลืมไปเลยอะ
โคตรน้อยใจ มิกก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าแค่เราเห็นคนกินข้าวคนเดียว เราก็จะร้องไห้แหละแต่นี่มิกลืมว่าเรากินข้าวคนเดียวไม่ได้เนี่ยนะ
อ่า ถ้าไม่กิน เดี๋ยวเรากินเองนะ ให้โอกาสอีกรอบนะ จะกินไหม ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ไปแล้วนะ อืม
โอ๊ย มันร้อน
ขอโทษ
ไม่กินแล้ว
เอออย่าหาว่าพี่พวกพี่เสือกเลยนะคะแต่ว่าแบบ มีอะไรให้พี่ช่วยไหมฮะ
ใช่ครับถึงพวกพี่จะไม่ตั้งใจฟังแต่มันได้ยินไปแล้วพวกพี่อยากช่วยครับ
จริงๆอ่ะพวกพี่อ่ะอยู่กันเยอะเลยให้มากินข้าวด้วยก็ได้นะ
อืม
เออน้องชื่อมิกใช่ไหมครับ ถ้าจะกลับกลับได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ให้เติ้ลไปส่ง
โหดีนก็พูดเวอร์ไป อ่ะมิก เดี๋ยวพี่ไปส่ง ไปไป เดี๋ยว ไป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 
ว่าแต่น้องชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อเดี่ยวครับ
เดี่ยว
หนูเดี่ยวไม่ต้องกังวลนะครับ พวกพี่อยู่กันเยอะ เดี๋ยวกินข้าวเป็นเพื่อนครับ
เออเออ ดีนไปเอาโจ๊กพวกเรามา
พี่จะพาผมไปไหนอะ
ไปกลับไปก่อนอย่าเพิ่งถามนะมาเร็วกลับ
จะพาผมไปไหนอะ
ก็ไปห้องน้องมิกไง
ไม่เป็นไรครับ
เร็ว ไปเถอะนะ ไปแล้วกันเถอะนะ โอ๊ย
ผมขอโทษจริงครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
โอ้ยมิก เดี๋ยวมิกอย่าเพิ่งไปโอ้ย เด็กบ้าอะไรเนี่ย หล่อก็หล่อ จะมิกเติ้ล หรือเติ้ลมิกดีนะ จะคิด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 แค่คิดก็ มโนจิ้นแล้วว่า
กินข้าวกัน เย้
ชน
ชนทำไมครับ
ธรรมเนียมมา
อี
มา
ไม่รอกูเลยนะ ของสำคัญที่ขาดไม่ได้มาแล้วจ้า
โหยพอดีเลยอ่ะ กินโจ๊กก็ต้องใส่ซีอิ๊วป่ะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูรักมึงเนี่ยให้มึงก่อนเลย
เออเอาเวลา เจมคงไม่ต้องมั้ง
เฮ้ย แต่กูว่าน้องเดี่ยวอาจจะเป็นโควิด สิบเก้า ก็ได้นะ
โควิด สิบเก้า
เฮ้ย
เอ้ย ผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ผมแค่อาหารเป็นพิษครับพี่
อ๋อ
พี่ที่เป็นไอ้หินพี่เป็นสิ่งเลยพ่อจริงๆอ่ะคือกินอะไรไม่รู้รู้แบบนี้พี่พี่แบบ
บูลลี่ปะเนี่ย
เปล่าพี่ก็อาหารเป็นพิษ ไม่ได้บูลลี่
อาหารเป็นพิษ
เออห่างกันสักพักนะ
ว่าแต่ ทำไมน้องเดี่ยวกินข้าวคนเดียวไม่ได้อะ ฉันว่ามันก็ปกติปะวะกินข้าวคนเดียว ว่าปะ
อืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ทุกครั้งที่จะต้องกินข้าวคนเดียวผมจะกินไม่ลงอะครับ ที่จริง แค่ผมเห็นคนกินข้าวคนเดียวผมก็เศร้าแล้วครับ
หรอครับหนูเดียว โหกินข้าวคนเดียวไม่ได้ หนูเดียวคงลำบากแย่เลยนะครับ
อืม
อืมงั้นให้พี่สอนกินข้าวคนเดียวให้ไหม
ขอบคุณนะครับ
เอางี้อย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกพี่กินข้าวเป็นเพื่อนเองโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะไม่ต้องคิดมากมามามา
เคยอยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียว เดินเล่นคนเดียว
ติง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 พี่ ตึงโจกร้านนี้มันเบลอเลยพี่ว่าข้าวมันละเอียดมากเลยโถละเอียดจนฉันถึงว่าแป้งตอมเลยวะโอ้ให้มันแค่สองชิ้นเองอะไข่ลูกเล็กก็มันนึกว่าไข่ลูกกระทา
จริงแต่อร่อย
ร้อยร้อย
แต่อร่อยมึง
ใช่
พวกพี่นี่ดูสนิทกันจังเลยนะครับ
คือจริงๆแล้ว พี่ก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากหรอกค่ะแต่ว่า พอเริ่มคบกันปุ๊บ เอ้าเวลาจะเลิกมันก็เลิกคบยากไงลูกก็เลยคบกันมาจนถึงตอนนี้
คงจะดีถ้ามีเธอกับฉันอะไรก็ได้ ก็ขอแค่มีเธอ เพราะฉันทนไม่ได้หรอกถ้าต้องนั่งคนเดียว ทุกๆวัน ขอได้ไหมช่วยมาเธออยากให้เราได้อยู่ด้วยกัน
สวัสดีครับน้องเดียวผมชื่อมิกซี่ เป็นตุ๊กตาเพื่อนกินข้าวของน้องเดียวครับ